สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะกล่าวว่ากิฟนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยกันทุกคลิปด้วยนะคะ ช่องของเราแบ่งเป็น3 part เช่นเคยนะคะความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนั่นเองเนาะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเราในความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะมีปัญหากันไปแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะสิ่งที่ไพ่บอกกับเราก็คือว่า มีพลังงานในเรื่องของ การตัดเยื่อใยอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ไม่ได้คุณพยายามที่จะล้มเลิกกับคนคนนี้ไปหลายครั้งแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะความผิดที่เขาทำซ้ำๆซากๆก็เป็นได้เช่นเดียวกันความผิดในครั้งนี้ที่เขาทำนะคะอาจจะหมายถึง ในเรื่องบางอย่างที่คุณเคยตกลงกันไว้แล้ว และเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาพูดได้เขาไม่สามารถทำในสิ่งที่เขา บอกหรือว่าสัญญากับคุณได้แต่คนคนนี้ก็ยังเป็นคนเดียวของคุณเลยนะคะที่คุณไม่เคยปล่อยให้เขาไปไหนเลยยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็มีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆกันอยู่เรื่อยๆนะคะความสัมพันธ์เนี่ยถูก refresh นะคะใหม่อยู่ตลอดเวลาอดีตที่ผ่านมาที่คุณเพิ่งเจอก็เป็นเหมือนกันมีในเรื่องของคำสัญญามีในเรื่องของคำพูดอะไรบางอย่างที่ อยากที่จะ ทำทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นแต่สุดท้าย ผลลัพธ์มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะเหมือนประมาณว่าเรื่องที่ขอก็ทำให้ไม่ได้สักทีอะไรแบบเนี้ย The Devil ก็เป็นพลังงานของคุณเหมือนกันนะคะชาวราศีพิจิกที่คุณก็ ไม่สามารถปล่อยวางแล้วก็ยังมีพันธนาการหรือโซ่ตรวนแห่งความหลงไหลพิศวาสอะไรบางอย่างในตัวเขาก็ค่อนข้างอยู่เยอะเหมือนกันอะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของคุณกันนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ความคิดนะคะที่คุณมีต่อเขานะคะ The Hangman นะคะ The Hierophant ค่ะ9ดาบโอ้โฮคุณเหนื่อยมากๆเลยนะคะชาวราศีพิจิกคุณค่อนข้างเป็นคนที่ซับซ้อนแล้วก็คิดมากมากๆนะคะไพ่บอกว่า The Hierophant เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเริ่ม กิ๊บรู้สึกว่าคุณเริ่มจะปลงกับมันแล้วนะคุณเริ่มที่จะนิ่งนะคะให้กับอะไรหลายๆอย่างเนาะ The Hangman นะคะเป็นอารมณ์เหมือนคุณไม่สามารถขยับหรือว่าคุณไม่สามารถที่จะชี้ชะตาในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ได้เลยคุณก็เลยไม่ได้อยากเสียเขาไปเอาง่ายๆคุณก็เลยพยายามที่จะไม่พูดอะไรมากแล้วก็ให้คำสัญญาหรือว่าการปฏิบัติตนของเขาเป็นคนพูดแทนแต่ยิ่งเขาทำแบบนี้หรือว่าการกระทำของเขาแบบนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยในแบบที่คุยกัน คุณพยายามที่จะนิ่งเฉยและเขาก็อาจจะนิ่งมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการ take action นะคะ การ take action ของคุณนะคะ10ถ้วยอ่ะขอโทษค่ะ10เหรียญคุณมีความรู้สึกที่มากมายให้กับคนคนนี้หรือไม่บางคู่บางท่านอยู่กินฉันสามีภรรยาหรือแต่งงานสร้างครอบครัวกันไปแล้วนะคะ3เหรียญ Temperance ค่ะโอเค Justice ขยาย Justice หน่อย ว้าวเดือนนี้อลังการมากเลยนะคะให้ระมัดระวังในลูปของการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันด้วยนะจะมีในเรื่องของการพูดคุยเจรจาการทำข้อตกลงอะไรกันอีกแล้วนะคะชาวราศีพิจิกคืออาจจะขอเขาอะแหละขอ ในเรื่องที่บางทีคุณก็ขอไปแล้วซ้ำๆซ้ำๆเนาะจนกระทั่งตอนนี้มันเริ่มจะ เป็นอะไรที่รุนแรงขึ้นทุกทีนะคะเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของการปรับปรุงตัวนะในเรื่องของคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างที่เคยให้ไว้กับคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า คุณน่ะ ประคับประคอง balance ความสัมพันธ์ครั้งนี้มาเนิ่นนานมากๆแล้ว พยายามที่จะตกลงพยายามที่จะทำความเข้าใจพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเขาแต่ว่า มันเหมือนมันสวนทางอะเหมือนความพยายามที่คุณได้ทุ่มเทหรือว่าความพยายามอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่กิ๊บพูดมาคือมันเป็นฝ่ายคุณที่คุณทำอยู่คนเดียวอะค่ะมันยังไม่ได้มีในเรื่องของการ take action จากอีกฝ่ายหนึ่งเลยเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะว่าพลังงานของคู่ของชาวราศีพิจิกนะคะเป็นอย่างไรบ้าง Page of Cups นะคะ10เหรียญเหมือนกันเขาก็อยู่เพื่อครอบครัวมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกไม่สบายใจนะเขารู้สึกว่าบางทีคุณกับเขาก็ขัดแย้งมากจนเกินไปค่ะขัดแย้งในที่นี้หมายถึงคือแบบเหมือนมีปัญหามากเกินแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะ แย่ขึ้น เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเขารู้สึกถึงความคิดมากแล้วเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปในตัวคุณด้วยนะคะแต่ก่อนคุณอาจจะน่ารักกว่านี้ก็ได้นะชาวราศีพิจิก ตอนนี้มันมีในเรื่องของความระแวงความรู้สึกไม่สบายใจอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วนะคะเขาก็คิดว่าตอนนี้ คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ อยู่ดีๆก็มีความขัดแย้งกับเขาค่อนข้างสูงนะ การ take action ของเขานะคะชาวราศีพิจิก3เหรียญเหมือนกันเลยเดี๋ยวจะคุยเหมือนกันนะไม่ใช่แค่คุณฝ่ายเดียวนะคะที่อยากคุยกับเขาเขาก็อยากคุยกับคุณเช่นเดียวกันนะ อ่ะมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารละหนึ่งเขาอาจจะเปิดประเด็นอะไรบางอย่าง ให้ระมัดระวังในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มัน กระทบกระทั่งจิตใจเนาะ The Tower เมื่อกี้นะ จะทำให้ความรักครั้งนี้เป็นแผลมากขึ้น พิจิกเรารู้นะว่าคุณเป็นคนแบบจริงจังในเรื่องของความรักมากๆ และอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาตลอดก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ณเวลานี้ณห้วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะซอฟต์หรือว่าทำอะไรบางอย่างได้มากที่สุดก็คือคู่ของคุณนั่นแหละค่ะ ทำให้เขารักในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็พยายามทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องเล็กลงมาอีก อย่าไปขยายความ เพราะว่าดูเหมือนเขาก็ค่อนข้างบอบช้ำในเรื่องของความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาบอบช้ำอะไรกันอีกเนาะ เขารักคุณนะ เขาอยากจะลืมเรื่องราวที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณด้วย กิฟว่าเขามีการ take action ที่มากขึ้นนะคะ เขาเคยสัญญากับคุณว่าเขาจะไม่ไปทำอะไรที่มันแย่หรือว่าไม่ไปทำอะไรที่มันเสียความรู้สึกเสียอะไรกันไปแล้วอะ เขาจะกลับตัวกลับใจแล้วก็เป็นคนดีเนาะ เพราะว่าไพ่พลังงานขึ้นของความเป็นคู่เนาะ อะไรหลายๆอย่างนะคะ Strength นะคะ ตามมาด้วยเด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่ outcome เนาะ outcome ดีนะ outcome ดี outcome คืนดีนะ พิจิกคะในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่ามีพลังงานในเรื่องของการคืนดีเนาะ อะไรหลายๆอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้น คุณขี้หึงนะ คุณเป็นคนที่รู้ในเรื่องของพฤติกรรมคู่ของคุณดีกว่าใครนะคะ กิ๊บรู้สึกว่าคุณน่ะมีแนวโน้มในเรื่องของความขี้หึงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เลยทำให้ ความสัมพันธ์มันอาจจะดูห่างเหินหรือว่าความสัมพันธ์อะไรบางอย่างมันอาจจะดูแย่ลง ให้งดในเรื่องของอารมณ์ขี้หึงอะไรบางอย่างออกด้วยนะจ๊ะ จะได้ทำให้ความสัมพันธ์มันราบเรียบมากยิ่งขึ้น และถ้าถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดีไหม ดี เดี๋ยวมันจะกลับมาดีมากขึ้น เขาจะรับฟังคุณมากขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างที่มันค่อนข้างแย่ก่อนหน้านี้นะคะ เขาจะปรับปรุงตัวแล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างมันค่อนข้างที่จะอยู่ในเวที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีพิจิก โอเค ยังไงดีใจล่วงหน้าได้เลยนะ อย่าอลังการเด้อ อลังการครั้งนี้พังแน่นอนนะคะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในลูปของคนมีคู่กันค่ะ เอ้ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ขึ้น4ไม้เท้า ตามมาด้วย4เหรียญนะคะ ควีนถือไม้เท้า เด็ก 1ไม้เท้านั่นเองนะคะ9ถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าอยู่นี่ อดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกทั้งหลายนะคะ คุณไปตกหลุมรักคนคนหนึ่งค่ะ คนคนนี้ซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลที่คุณอาจจะไปพบไปเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือไม่เพื่อนแนะนำให้เจอกันเนาะ หรือไม่เจอกันในสถานที่อโคจรนะคะ หรือว่างานกลางคืนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คุณรู้สึกว่าคุณน่ะมีความรักตัวเองมากๆนะ ก็เลยเปิดใจยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ที่เข้ามาคุณเห็นถึง ความรู้สึกดีของเขา ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความเด็ดเดี่ยวที่เขาเหมือนจะพยายามมาเอาชนะใจคุณมากๆนะคะ คุณเลยลองเปิดใจให้กับคนคนนี้ คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะสำหรับการเปิดใจนะคะพิจิก เพราะว่าชาวราศีที่อาภัพรักเนี่ยหนึ่งในนั้นจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ สิ่งที่ไพ่บอกกับคุณก็คือว่าคุณก็พยายามที่จะดูคนคนนี้ พยายามที่จะศึกษา แล้วก็พยายามที่จะเปิดใจเนาะ รับเขาเข้ามาอยู่ในหัวใจของคุณมากขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วคุณรู้สึกโอเคกับเขาไหม กิฟรู้สึกว่าถ้าพลังงานไพ่ตรงนี้นะ ดีค่ะ คุณรู้สึกว่าเปิดใจแล้วก็ยอมรับอะไรในคนคนนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเหมือนดีมากกว่าใครหลายๆคนที่ผ่านเข้ามานั่นเองเนาะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ไพ่ขึ้น4ดาบ อ้าว อยู่ดีปิดประตูทิ้งซะงั้น คุณมีแผลเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้คุณกลัวความรักไปหมดเลย คุณรู้สึกว่านานๆไปคุณเริ่มจะผูกพันกับเขาแล้วอะ คือใจคุณก็1คือกลัว 2ก็คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงในเรื่องของความสัมพันธ์ดี กลัวๆกล้าๆอยู่แบบนี้ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะมีในเรื่องของการหยุดชะงัก ได้เหมือนกันนะ คุณน่ะชอบเขาที่เขาเข้ามา1คือมาเป็นความหวังมาเป็นอะไรบางอย่างให้กับตัวของคุณนะคะ คุณเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันก็ไม่แย่ว่ะ คนคนนี้ก็ทำให้คุณสามารถแบบ open my heart ของตัวคุณเองได้ประมาณ 6-70% เลย แต่สุดท้ายความกลัวก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาจะยังไงกันแน่ เขาดีนะ กิฟรู้สึกว่ากิฟเชียร์นะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดไปแล้วการ take action นะคะไพ่ขึ้น Queen ถือเหรียญ The Empress นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย 8 ดาบ อ่ะโอเค คุณก็เปิดใจแหละ อย่างที่กิฟบอกเลย คุณจะพยายามเปิดใจ พยายามที่จะเป็นผู้ให้ดูบ้าง เพราะคุณรู้สึกว่าเขาก็ให้แล้วก็ดูแลคุณมาตลอดเหมือนกันเนาะ ระยะเวลาที่คุยกันก็อาจจะไม่ได้มากไม่ได้มาย แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาอีกเวลาหนึ่งที่คุณก็อยากที่จะทุ่มเท เมื่อเห็นถึงความจริงจังของเขาหรือว่าจริงใจของเขานะคะ คุณก็เริ่มที่จะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่มันดีมากขึ้นเนาะ อย่างเช่นก็อยากที่จะพยายามรักษาความสัมพันธ์ อยากที่จะพยายามในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันขยับเข้าแล้ว คุณเริ่มแล้ว คิดว่าคุณเริ่มแล้วค่ะ คุณเริ่มขยับเข้าหาเขา แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณจะค่อยๆลดกำแพงในตัวของคุณเองลงนะคะ ชาวราศีพิจิก ดีใจด้วยนะคะที่คุณจะพยายามเปิดใจ Open Your Heart ของคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ 9 เหรียญ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆ เขาไม่เคยเจอคนแบบคุณมาก่อนนะคะ แต่คุณน่ะก็มีกำแพงมีอะไรเลยอะไรใดๆใส่เขา เขาพยายามที่จะมาหาคุณหลายครั้ง แต่คุณก็อาจจะมีการในเรื่องของการปฏิเสธยังไม่พร้อมที่จะเจอบ้างนะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขาไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ ดูแล้วแบบน่าเข้าหา น่าแบบสนทนา หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ในระดับหนึ่งประมาณนี้อะนะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่บอกอีกอย่างหนึ่งคือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ อยู่สูงเกินไปสำหรับเขาด้วยซ้ำนะ การ take action ของเขานะคะ เขาจะทำอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ เขาก็เริ่มกลัวแล้วล่ะค่ะว่า ปฏิกิริยาตอนแรกที่คุณแลดูนิ่งใส่เขามันอาจจะทำให้เขาถอดใจนะ แต่ถามว่าถอดใจขนาดนั้นไหมไพ่ขึ้น The Lovers ตรงกันเลยก็ไม่ขนาดนั้น อาจจะถอดมานิดนึง แต่เมื่อเห็นการ take action ของคุณที่มันมากขึ้นนะคะชาวราศีพิจิก กิฟก็รู้สึกทันทีเลยว่าเขาก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ อยากที่จะพูดคุยแล้วก็อยากที่จะเปิดใจกับคุณ กิฟแนะนำให้คุณเปิดใจเดี๋ยวนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคนที่เขาเข้ามารู้สึกดีๆ หรือว่าการเข้ามาเป็นความรักอีกครั้งหนึ่งในหัวใจของคุณเลยนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเวของคนโสดเลยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือแจ่มมาก คุณได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาอยากที่จะจริงจังจริง ๆ แล้วล่ะ มาต่อกันในเวของคนโสดเลยนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะที่รักจ๋าไพ่ขึ้นแต่เหรียญทั้งนั้นเลยโหทำแต่งานทำแต่เงิน ราศีพิจิกจับแต่เงินนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คนโสด คุณไม่ค่อยมุ่งมั่นในเรื่องการหาแฟนหรือว่าหาคนรักเลยนะคะ คุณมีความรู้สึกที่คุณอยากที่จะ หาเงินมากกว่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาหรอโหไม่มีอะถ้ามีเข้ามาจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทนายค่ะอัยการ คนที่ทำงานที่เดียวกับคุณ แต่กิฟรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะ balance ดูดิไพ่ไปต่อไม่ได้เลยอะราศีพิจิก คุณอยากสร้างความมั่นคงอะไรบางอย่างนะคะ ให้กับตัวของคุณเอง คุณพยายามมากๆมากๆมากๆเลยนะคะ ที่จะโฟกัสนะคะ ไปที่ชีวิตของตัวเอง กิฟเลยรู้สึกว่าความรักคุณ drop มากๆนะคะสำหรับคนโสดนะ อันนี้ก็คือจะพยายามเปิดให้ เพราะว่าเปิดมาประมาณ8ใบ คือมันไม่ได้มีในเรื่องของความรักเลยอะ10ถ้วยนะคะ9ดาบ รักใครก็มีแต่เจ็บช้ำเลยที่จะเปิดใจไปหาชาวต่างชาติแล้วนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ในเวของ แอปออนไลน์ต่างๆ นานา7ถ้วยนะคะ หมายถึงโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะ แต่ให้ระมัดระวังว่าคนคนนี้อาจจะมีในเรื่องของ พันธะภาระผูกพันต่างๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณพยายามที่จะลองเปิดใจดูก็ได้เนาะ พิจิกช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเจ็บปวดในเรื่องของความรักกันมาพอสมควรเลยทำให้คุณกล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรัก อาจจะมีในเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาติดตามตัวคุณด้วยเนาะ ยังไม่พ้นในเรื่องของคนเก่าๆเลย คนเก่าๆกลับมาดีไหม ห้าถ้วยก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่ ยังรู้สึกเหมือนยังไม่ได้โอเคขนาดนั้นนะคะ คุณจะเก็บคนเก่าๆต่างๆนานาของคุณไว้ในความทรงจำนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย กิฟเชียร์แล้วก็เน้นให้ไปในทางชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ชาวต่างชาติจะค่อนข้างที่จะ เป็นคู่หรือว่าเป็นบทสนทนาที่ดี ได้การเรียนรู้ ได้การ expert อะไรใดๆใหม่ๆนะคะ ในชีวิตของคุณก็ถือว่าโอเคมากๆ 2 ถ้าเป็นในรูปของคนเก่าๆกลับมานะคะ คนโสดกิฟบอกเลยว่าเก็บเขาไว้ในความทรงจำหรือว่าสิ่งอะไรดีๆเนาะ ซึ่งกันและกันอันนี้น่าจะเหมาะมากกว่านะคะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วเนี่ย แผลเก่าๆหรือว่าคนเดิมๆก็ยังไม่จบไม่สิ้นอะไรใดๆเลย ยังรู้สึกเหมือนยังไม่ใช่อ่ะ ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณยังอยากที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แบบนี้ ยังไม่อยากที่จะกลับไปวนลูป เพราะคุณก็รู้แล้วว่าจบแบบไหนก็น่าจะอยู่ในเวแบบนั้นมากกว่านะคะ ยังไงกิฟก็อวยพรให้ชาวคนโสดนะ ราศีพิจิกโชคดีนะคะ ก็เปิดใจหน่อยนะคะ อย่าหันหลังให้กับมันเลย แต่ถ้าช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆ ไม่โอเคจริงๆ ก็หาเงิน เก็บเงิน ทำตัวเองให้มั่นคงมากขึ้น แล้วก็กิฟรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะ ชาวราศีพิจิก โอเค จบแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ